ครับ
มื้อนี้มากวดสุขภาพเนาะ
ครับ
ในราคาเท่าใด
ราคา 4,900 ครับ
4,900 บาท
4,900
ราคาเท่าใดอ้าย
4,900 ครับ
ได้เสียหยังเพิ่มเติมบ่มากวดสุขภาพนี่ เลือด
บ่เสียหยังเลย
รวมทุกอย่างเนาะ
รวมทุกอย่าง 4,900.
มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มบ่มากวด
ไม่มีครับผม
บ่มีเนาะ ຄົບຈົບເລີຍເນາະ.
ครับ
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເນາະ.
พี่ใหม่รับงานทั่วประเทศเลย ต่อ2ปีหลังก็รับทั่วประเทศ MOU ใหม่ก็รับทั่วประเทศนะคะ สอบถามกับฝ่ายขายได้เลย
ของเราทำให้ตรวจเลือดจริงเจ็บจริงด้วย ต่อ2ปีหลังกับพี่ใหม่ค่ะ 4,900 บาท ยื่นงานออนไลน์ผ่านระบบ e-work permit นะคะ ได้วีซ่าทำงาน 2 ปี ใบอนุญาตทำงาน 2 ปี ประกันให้ 6 เดือนนะคะ ก็รวมไม่ครบจบแหละ ทุกขั้นตอนเลย บ่ต้องได้จ่ายอะไรเพิ่มเลยนะคะ น้องๆ ค่ะ
มาเฮ็ดบัตรกับพี่ใหม่ได้ เฮ็ดแล้วก็ได้ไว และบริการดีຊີ້ນະ.
ໃນລາຄາ
ໃນລາຄາ 4,900 บาท.
ຄົບຈົບເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
ຄົບຈົບເລີຍເນຍ.